สวัสดีค่ะ มิ้นท์กมลพร พรหมปัน ประชาสัมพันธ์กรมราชทัณฑ์ค่ะ วันนี้มิ้นพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่งานจุลนิทัศน์ผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์อยู่บริเวณทางด้านหน้าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นงานวันแรกได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ซึ่งระยะเวลาของการจัดงานตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2563 จะมีในส่วนของการแสดงของผู้ต้องขัง รวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขัง ในส่วนของทัณฑสถานและเรือนจำทั่วประเทศค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศภายในงานได้มีการรวบรวมผลงานและผลิตภัณฑ์จากการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขัง ทั้งในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศนำมาวางจำหน่ายที่นี่ค่ะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆตลอดทั้ง 7 วัน อาทิเช่น การแสดงดนตรีของผู้ต้องขัง การแสดงความสามารถในส่วนของการแสดง และการโชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ นิทรรศการโครงการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังที่สำคัญ เช่นบูธสาธิตทักษะฝีมือการประกวดผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขัง จากเรือนจำและทัณฑสถาน พร้อมจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน ภาพวาด งานแกะสลัก งานหัตถกรรม บูธอาหารและเครื่องดื่มจากฝีมือผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรม ผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังถือเป็นโอกาส คืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคม ในการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขัง ให้กลับตนเป็นคนดี ซึ่งสนับสนุนด้านความรู้ทักษะในการประกอบวิชาชีพ และเปิดโอกาสให้ภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขผู้กระทำผิด และนำความรู้ที่ได้รับระหว่างต้องโทษ ไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเอง และครอบครัวภายหลังจากพ้นโทษ ราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาส ค่ะและตอนนี้นะคะก็ขยับมาที่อีกบูธหนึ่งค่ะ เป็นบูธของเรือนจำพิเศษธนบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมินก็อยู่กับท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะเรียนถามท่านว่ามีผลงานชิ้นไหนมานำเสนอบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับเรือนจำพิเศษธนบุรีนำผลงานศิลปะของผู้ต้องขัง
อืมค่ะค่ะ
ช่าง10หมู่นะครับ อย่างเช่นภาพวาดสีน้ำมันปลากัดไทยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากปลากัดเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมประกาศให้เป็น สัตว์น้ำจืด
ค่ะ
ประจำชาตินะฮะอย่างภาพนี้เนี่ยผู้ต้องขังใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือน
อา
เป็นภาพวาดเขียน ภาพวาดสีน้ำมันนะฮะราคาตกชิ้นละ
ค่ะค่ะ
2,500 บาท ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่ถูกมาก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของการขายชิ้นงานก็จะเป็นทุนให้ผู้ต้องขังประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษไปครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าในส่วนของรายละเอียดนะคะของการลงภาพเนี่ยถือว่ามีความละเอียดอ่อนด้วยแล้วก็มีความตั้งใจนะคะในส่วนของฝีมือของผู้ต้องขังที่ให้ใส่รายละเอียดลงไปในภาพนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือราคาเป็นราคาที่จับต้องได้ด้วยค่ะแล้วก็สามารถนำไปประดับได้ด้วยเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะคะยังไงก็
ใช่ครับ ต้องขอบอกนะฮะเนื่องจากว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยใช้ระยะเวลา
ค่ะ
อาจจะต้องสั่งจองถ้ามาที่งานเนี่ยเห็นชิ้นงานตัวอย่าง
สั่งจองล่วงหน้า ค่ะค่ะ
นะฮะก็สั่งจองได้แล้วก็ติดต่อได้เลยที่เรือนจำพิเศษธนบุรีครับ
อา ใช่ค่ะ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  ค่ะและตอนนี้นะคะมิก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาอยู่ที่บูธของเรือนจำกลางราชบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้มาจะมาพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการเรือนจำค่ะว่าวันนี้นำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวไหนมาจัดบูธกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับคือจริงๆเรือนจำกลางราชบุรีของเราอะนะครับตอนนี้เราพยายามที่จะมุ่งเน้นทักษะการฝึกอาชีพนะครับโดยอาศัยพื้นฐานของภูมิประเทศ
ค่ะ
ภูมิประวัติของผู้ต้องขังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรนะครับแล้วก็การแปรรูปแล้วก็อย่างที่ทราบดีว่าพื้นที่ของราชบุรีนะครับใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะพัฒนานะครับศักยภาพผู้ต้องขังเพื่อที่ส่งต่อเนี่ยเข้าสู่กระบวนการจ้างงานในพื้นที่นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับโคกหนองนาโมเดลของเราได้นะครับเพราะว่าเวลาที่ผู้ต้องขังเนี่ยเอาความรู้เรื่องของการเกษตรเรื่องของการใช้และจริงๆสิ่งสำคัญของโคกหนองนาเนี่ยก็คือการให้ปันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้แหละครับที่จะทำให้เราเนี่ยลดการตีตานะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้ต้องขังได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนว่าผลงานของกรมราชทัณฑ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องสินค้าแล้วก็ฝีมือเนี่ยเป็นที่ได้รับความ ยกย่องมาโดยตลอดนะครับ ทางกระทรวงยุติธรรมเองก็อยากจะสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้าถึงสินค้าต่างๆเหล่านี้ในการจัดงานเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทางพี่น้องนะครับมาร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสกับทางผู้ต้องขังที่ได้แสดงฝีมือนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราได้ทำการร่วมมือทางกรมราชทัณฑ์ด้วยว่าจะนำสินค้าต่างๆเหล่านี้ไปขายอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับซึ่งเข้าใจว่าภายในเดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะ เป็นที่เห็นได้ชัดขึ้นมากขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับในห้วงเวลานี้เนี่ยก็อยากจะเชิญทุกๆท่านนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับก็มาร่วมกันซื้อของได้เพราะว่าของที่นี่มีราคานะครับ เรียกว่าคุณ ย่อมเยาแล้วก็ สมราคาครับ
ค่ะ
เอานะก็อยากจะเชิญชวนประชาชนแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในย่าน เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เนี่ยมาจับจ่ายซื้อของนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ กับผู้ต้องขังที่ผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์มาเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินปันผลให้เขาเก็บออมรอมริบในระหว่างที่เขาต้องโทษ พ้นโทษไปเขาจะได้เอาเงินส่วนนี้ไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เชื่อว่าสังคมจะปลอดภัยเพราะว่าผู้ต้องขังมีงานทำนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมราชทัณฑ์คาดหวังแล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยให้โอกาสกับผู้ที่จะพ้นโทษต่อไปในอนาคตด้วยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสำหรับงานนะคะเราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนะคะประชาชนนะคะหรือพี่น้องประชาชนสามารถบอกต่อกันได้เลยนะคะตลอดระยะเวลา 7 วัน เราจะมีในส่วนของการแสดงของผู้ต้องขังรวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังค่ะร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ผู้ต้องขังร่วมกันสร้างสรรค์คนดีค่ะ